ระยะเวลาเดินทางประมาณ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงครึ่ง
ระยะกี่กิโลครับ
3 กิโล
เอ้า3 กิโลเอง
<laughs> ลูกบอกว่าไม่ว่ะ อยู่ตรงนั้นก็ได้ สวัสดีค่ะ
โอเค
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่
ที่
เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานบนดอยอินทนนท์นะคะ
จ้ะ วันนี้
เดี๋ยวเราไปดูว่า
เรามาสายหน่อย7 โมงตอนนี้ต้องไปรอคิวละ
7 โมงกว่าแล้ว คิวตอนนี้ 85 แล้วที่วนๆกันอยู่ข้างในเรียบร้อยแล้วก็ประมาณ
จ้ะ
40 กว่า เรารออีก 40 กว่ารอบ
เมื่อกี้เราไปเอาคิวมาละไปตอนนี้ไปเข้าไปดูข้างในก่อน
คนเยอะนะคะเช้านี้
กิ่วแม่ปานนี่
เดี๋ยวไปดูอุณหภูมิข้างในกัน
วันนี้หนาวมาก นี่อุณหภูมิข้างในเท่าไหร่ มันขึ้นเนาะเมื่อกี้ยัง10 อยู่เลย
เมื่อกี้ 10 มาถึง 10 ตอนนี้ 11
11ละ ไป
เราไปดู
ถ้ามาก็นี่มาจองคิวก่อน
จองคิวก่อนที่คิวจะรันไปเรื่อยๆ
ติดต่อ เดิน
Information
ติดต่อเดิน
ติดต่อสอบถามไป
AED
เดินกิว
เดินเข้าไป
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
เย็นไหม เย็นไหม
ดูสิ เด็กไปดูสิ เดี๋ยวเขาจะมาเรียกอะลูก
ไปจองคิว
เดี๋ยวเขาจะมาเรียกเขาจะมาบอก
กลุ่มละ200 บาท
กลุ่มละ200
อันนี้คนรอเต็มเลย
แต่เดี๋ยวเขาลงมาแล้วเขาก็จะมาเรียกว่าเท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว
เราก็รอไป
ที่แน่ตอนนี้เด็กเด็กเริ่มหิวไหมหิวไหม ดูพ่อ ควันออกปาก
ควันอากาศมันเย็น
พ่อ ใครไม่ได้แปรงฟันห้าม เดี๋ยวเพื่อนตักไง ตอนนี้คิวเท่าไหร่แล้วไม่รู้
เราได้คิวละ
เราได้คิวแล้ว
80 กว่า ไปถามคิวดิเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยังหรอกพี่เขาไม่รู้เขาเรียกทางนู้น
อ๋อเขาเรียกทางโน้นนะ
ใช่ ตรงนี้ก็รันคิวไปเรื่อยๆ
จ้ะอ่ะไปดูเส้นทางดิเราเคยมาแล้วเนี่ยตรงนี้ แต่เรามาตอนสายไงคนไม่เยอะ
ครั้งที่แล้วเรามา
จำได้ไหมครั้งที่แล้วเรามา เราเดินกลับทางเดิมอะ
<laughs> แล้ววันนี้ล่ะพ่อ
<laughs> เราจะวนรอบไง
วันนี้เราจะกลับทางเดิมไหม
เราจะวนรอบใช่ นี่ศูนย์ตรงนี้คือที่เราเดินตรงนี้ที่เราอยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่ขึ้นมา จะถึง8คราวแล้วเรามาถึง8แล้วก็เราเดินกลับ
ใช่ เราไม่ไปต่อ90โอ้ยมันถึง15อ๋อเราไปได้ครึ่งทางเนาะ
จ้ะ
เราไปได้ครึ่งทาง
ไปโอเค รอกันต่อไป
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วพ่อถาม ตอนนี้เท่าไหร่แล้วลองถามก่อน ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะคะ
โอ้
45
อีก
อีก40รอบ
ใกล้ละใกล้ละ อีก40จ้ะรอไป ทางขึ้นโรคหัวใจโรคความดัน
โลหิตสูง
โรคหอบหืด
ร่างกายไม่สมบูรณ์ห้ามเดินในเส้นทาง โรคปวดหัวเข่าด้วยห้ามเดิน
มีไม้ช่วย ขอบคุณครับ
ไม่เอาได้ไหมคะหรือว่าต้องเอา
เอาไปเผื่อดีกว่าครับผม
ถ้ามันไปไม่ถึงก็เอาวางไว้ระหว่างทางเนาะ
ได้ครับผม
ว่าไปเลย
ไปไม่ถึง
เอาไปก็ต้องเอากลับด้วยรับผิดชอบด้วย ระยะเวลาเดินทางประมาณ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงครึ่ง
ระยะกี่กิโลครับ
3 กิโล
3 กิโลครับผม
เอ้า3 กิโลเองแต่มันขึ้นดอย
เองเหรอเองเหรอพ่อ
แต่มันขึ้นดอย
ฮะเองเหรอ
กิโลเมตรที่3นี่คือ จะขึ้นเขาสี่ลูกครับผม
4 ลูก
ก่อนถึงจุดชมวิวใช่ไหมฮะ
ไม่ทั้งหมดเลยมั้ง
กิโลเมตรที่3ทางนี้ครับผม
อ๋อ
ครั้งที่แล้วมาแต่ไม่ได้รอบค่ะไปถึงแค่จุดชมวิวแล้วกลับเลย
ละ
อ๋อ ทางนี้ก็เลยวนดีกว่าพี่
วนดีกว่า จะได้เห็นให้ครบใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เริ่มต้นก็ขึ้นดอยละ
ใช่ เอาจริงเริ่มต้นก็ปวดเข่าแล้วพี่ <laughs> แม่ถึงเอาหมวกเอาถุงมือไปเก็บหมดอะ ยันเข้าไปค่ะ
เราเดินทางนี้ดีกว่า เดินบันไดปวดเข่า
ที่พัก ไม่มีบันไดก็บ่นนะพ่อนะ ที่ตรงนี้มีบันไดก็บ่นปวดเข่า
พักก่อนไหมครับ
<laughs> พักเลย
พักเลย
<laughs> อะไรเด็ก อะไรเด็ก
กำลังเริ่มอยู่เลยค่ะ
<laughs> ไปโรคขาสั่นซะละ
ขาสั่นขาสั่น
จุดที่หนึ่ง
จุดที่หนึ่งอ่านซิเด็ก
อ่าน
อะไรน่ะแต่ตายาวด้วยแต่ตาสั้นด้วย ป่าอะไรน่ะลูก
ป่าเมฆครับผม
อ๋อป่าเมฆแล้วเมฆอยู่ไหน
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม
ขาวๆตรงนั้นเห็นไหม
ใช่ครับ
อ๋อนู่นนู่นนู่น ป่าเมฆกิ่วแม่ปาน เฮ้ย อย่างไรเรียกป่าเมฆ มีเมฆปกคลุมข้างหลังตรงนู้นเด็กเห็นไหม
ไม่เห็นอ๋อเห็นละ
ตรงนู้น
ไปหายเหนื่อย
หายเหนื่อยละไป
ไป
เราคงต้องพักอย่างเงี้ยประมาณกี่ครั้งนะ
20 รอบ
20 รอบ
แค่เริ่มค่ะแค่เริ่มค่ะ
อ๋อนี่ไง
ที่เขาถ่ายรูปกันตรงเนี้ยนะจุดเนี้ยเนาะ
ใช่ใช่แม่ถ่ายให้ พ่อหันมาสิเอาพ่อถ่ายคลิปอยู่ก่ะ เดี๋ยวให้พี่ไกด์ถ่ายรูปให้ดีกว่าตรงน้ำตก
ถ้าถ่ายรูปคู่เรียกได้นะครับผม
ครับ
ฝากถ่ายรูป3 คนเลยค่ะ ไปพ่อ ตรงนี้
ไป ตอนนี้ถึง
ทุ่งหญ้าสวรรณา
ไว้ที่ยา
ว้าว คนก็พอประมาณอยู่
ดูทางเดินลงที่เขาลงไปนู่นหนังเนี่ย
เห็นชัดเจนมากอะ
ห้ามเดินออกนอกเส้นทาง
พี่กระโดดเข้าไปเลย
เดี๋ยว
ผู้ไม้กินคน
พุ่มไม้จะกินตรงนี้
แต่ละคนสละเสื้อสละกางเกงกันละ
ใช่มันร้อนแล้วไง
มีแดด
เดี๋ยวเจอแดดอีก
ถ่ายไหม น้องตามถ่ายให้หนุน ถ่ายไหมนี่ถ่ายไหม <laughs> ลูกบอกว่าไม่ว่ะ มีกดซูมนะคะกดได้เลย
ไปตรงนี้ตรงนี้สิ
จ้ะ
ดูมดงามดิ
มาหันหน้าไป
ฝั่งบนเอามดงามอ่ะ
ใช่
ไหนมึงงาม
เห็นเหมือนมดเลย
นี่
ตอนนี้เวลากี่โมง9 โมงละ
ขณะนี้ 9:06 น.
9 โมงแดดมาละ ไปดูจุดชมวิวดิว่ามี อะไรสวยๆไหม
มีหมอกอยู่ไหม
เรามาเป็นรอบที่2นะรอบแรกมาประมาณ6 โมงเนาะ อันนี้รอบ2ละ8 โมง
ไม่เพราะรอบแรกเราไม่ได้รอคิวไงเราก็เลยขึ้นมาไวอ่ะ
จ้ะ
รอบนี้เราได้รอคิวตรงนั้น กี่
ก็ประมาณ8 โมงอ่ะรอบแรกก็คือประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะถ้าเรารออ่ะ ถ้าคนเดินไวไหนก็ประมาณชั่วโมงกว่า ก็มาถึงละ ขนาดไกด์50นะ 150 คนเนาะ
จ้ะ
ไปเลย เดี๋ยวหยุดก่อน
ไกด์150 คนรอบแรกมาแล้ว150ตอนนี้เราเป็นรอบที่2
150รอบที่2
ใช่ เราใกล้จะถึงจุดชมวิวแล้ว ใกล้เจอทุ่งหญ้าหน่อยๆ
ไม่หน่อยนะพ่อ เป็นเคว้งคว้างอันไกลโพ้นเหมือนกันนะพ่อ
แต่ถ้ามารอบแรกนี่ มืด
มืดไม่เห็นอะไรเลย ต้องพกไฟฉายด้วยมั้งนั่นน่ะ
รอบแรกมาต้องพกไฟฉายมาด้วยตอน6 โมง
เจ็บเท้าไหมเด็ก ไม่นะ เหนื่อยแล้วลูก
ไปใกล้แล้วใกล้แล้ว
พักแอบพักตรงร่มก่อนก็ได้ให้เหนื่อยอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตอนตรงที่เราเห็นตรงนู้นที่ไปขาลงนั่นคือ
ลงละ
ไม่ลงจากจุดชมวิวลงไปใช่ไหม
ใช่ ก็ตรงนี้ไงจะถึงแล้วเนี่ย
อ๋อ
นับเลย3
2
2
1
1ยัง
อ้าว
3 2 1 อีกรอบ
หลอกเด็กอะ
ว้าวมีหมอกด้วย
จริงเหรอ
ก็เดินมาก็เห็นแล้วนะเพราะว่า เราจะได้ใช้ขาตั้งกล้องแล้วไหม
แม่อยู่ตรงนี้แม่ถ่ายหมอกข้างหลังนู้นตรงนั้นก็ได้ตรงนั้นก็ได้ เดี๋ยวรอคนลงแป๊บ ถ่ายตรงนี้ให้หน่อยนะคะที่มันเห็นหมอก
เราเดินไปถ่ายข้างล่างกัน
ไป จุดแลนด์มาร์คของกิ่วแม่ปาน
ก็คือจุดนี้นี่เอง
ใช่นี่ข้างล่างนี้
ประชาชนเยอะมากประชาชน รอคิวถ่ายกันก่อน
เรามาถึง9 โมงกว่าแต่ก็ยังมีหมอกอยู่นะพ่อ เด็กกินตรงนี้แหละ เด็กจ้ะ
นี่จุดชมวิวคนมหาศาลมากตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้เวลา 9:30
เอ้า 9:30แล้วต้องรีบไปแล้วค่ะ 9:30หมอกกำลังลง
ไป
เหมือนเมฆเลย ไปเดินทางต่อค่ะ เอา เก็บให้หน่อย
ไป
นี่ทางเดินเราจะไปทางนี้ จะไปจากจุดชมวิวละ เดินค่ะเดิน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  เดินค่ะ จุดไหน โอ้เดี๋ยวอีกยาว เมื่อกี้เราเดินมาแค่1 กิโลนะคะ
ถ่ายรูปก่อนนะ
เราจะไปอีก2 กิโล
ใช่ครับ
ฟุ้งกว่าเดิมอีก อันนี้ต้นอะไรนะ
ชามะยมดอยครับผม
ชามะยมดอย
ใช่ครับ
ตรงนี้เยอะมาก
ถ้าสุกมาก็จะเป็นลูกแบบนี้นะครับขาว
อ๋อตรงนู้นอันนี้ซูมไม่ได้
ใกล้ตรงนี้ก็มีครับผม
โอ้เยอะมากเลย
เร็ว
เราเดินมาจากจุดชมวิวเมื่อกี้นะเดินลงมาก็จะเจอชามะยมดอยเชอรี่ป่า
ตอนนี้ถ้าเราลงไปข้างล่างนี่หมอกคลุมหมดแล้วเราไม่เห็นอะไรแล้วน่ะ
ไปเถอะไป
สวยแบบนี้ครับ
เนาะมัน
สวยแบบมีทะเลหมอกกับสวยแบบ
เดินเดินต่อเดินต่อ
ไปพ่อไม่เอาละไม่เอาของตัวเองละ
มา
ของพ่อหรือของลูกของพ่อเหรอ เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปหน่อยสิ
เด็กน้ำเด็กน้ำ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยล่วงล่วง พ่อล่วงไปแล้ว ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
พันปีหนึ่งครั้งนี่ถ้าเรามีโอกาสได้เห็นเราคงไม่เห็นอะเนาะเราจะอยู่ถึงพัน
ปกติน้อยทำไมไม่เปิดเจอไว้หรอก
อ๋อนี่ดอกกำลังตูมอยู่
ใช่ครับผม เริ่มจะบานครับ
อ๋ออีกสักเดือนเดี๋ยวก็ดับบานแล้วมั้ง
ครับผม เดือนหน้าพี่
เดือนหน้ามาอีกรอบนึง
เดือนหน้ามาอีกรอบนะครับ
อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมนี่ต้นใหญ่ใช่ไหม ว้าว
เนี่ยอยู่ตรงนี้
พันปี
เนี่ยป้ายอยู่เนี่ยกุหลาบพันปีเนี่ย
ที่นี่กิ่วแม่ปาน
ตรงไหนนะคะยังไงนะคะ
ถ่ายป้ายนี้ก่อนก็ได้
เราต้อง background คือตรงไหน background คือตรงนี้เหรอ
ที่นี่กิ่วแม่ปาน ของจริง
ของจริงอันที่ผ่านมานั่นไม่ใช่ เราไปชมกุหลาบพันปีมา เพิ่งมาถึงกิ่วแม่ปานเมื่อกี้เอง ใช่ไหมลูก
เดี๋ยวลงไปถึงล่างเลี้ยวขวานะครับผม
เรามาดูอะไรกัน
พระธาตุตรงนี้หลังพระธาตุ
แต่ทำทางมา
เหยียบหน่อยเหยียบไปทางนี้ซ้ายหน่อย
สามารถสไลด์ลงไปได้
ทำไมมันต้องมีหลุมบับด้วยอ่ะ
เอาไว้
แล้วก็
<laughs>
มาลงมาถึงแล้วนะคะ จุดข้างล่าง
เราก็มาถึงจนได้
เราก็มาถึง
ถึงจนได้กับเวลา
เราทำเวลาได้ดีเลยใช่ไหม
10:50
ขึ้น
8:30
8:30 มาถึง 10:50 2 ชั่วโมงครึ่ง
10:50 2 ชั่วโมง 20 นาที
เตะไปแล้วก็ขึ้นเขาลงห้วยไป
แต่ข้างล่างก็ยังมีหมอกอยู่ อุณหภูมิก็15ตอนเราขึ้น11
ตอนเราขึ้น11
ก็ยังเย็นอยู่
ก็
เหนื่อยไหมเด็ก
ค่าขึ้น
ตอนนี้ไม่
กรุ๊ปละ 200 วันนี้ตอนที่เราขึ้นประมาณ
กรุ๊ปละ200
8:30 ก็เป็นกรุ๊ปที่2เพราะว่ากรุ๊ปแรกขึ้นตอนตี 5นี่คือ150คิวอะไปหมดละ
จ้ะ
เรามาถึง 8:30 คือ
ระยะทาง
3 กิโล
3 กิโลไปถึงจุดเช็คอินก็คือจุดที่8ก็ประมาณ1 กิโล
1 กิโล
แล้วก็เดิ
กลับ
นบนกลับมา2 กิโลก็จะขึ้นเนินหน่อยมีทั
2 กิโล ขากลับโหดกว่าขาไปอะบอกเลย
้งขาขึ้นและขาลง แล้วก็จะมีจุด อะไรนะเขาเรียกว่า ดอกนะดอกอะไรพันปี
กุหลาบพันปี
ดอกกุหลาบพันปีมีแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ออกจะออกช่วงประมาณ
ออกต้นหนึ่ง
ประมาณ
ต
ปลายธันวาหรือต้นมก้รา
นมกรา
เขาบอกมาอย่างนั้น
ถ้ามาเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มตุมๆถ้ามาตอนนั้นก็จะสวย
<laughs> จ้ะนี่ ใช่ตอนนี้ก็15องศาละตอนนี้กี่11โมงละ15องศาตอนเช้ามา
ตอนนี้ร้อน
10ตอนวันเนี้ยที่หนาวที่สุดก็คือ10 องศาแต่เรามาถึงอ่ะมันเป็นจังหวะเปลี่ยน10ไป11พอดี
10 องศาจ้ะ จ้ะพอดีเลย ช่วงนี้ก็11 โมงก็ยังมีหมอกมาอยู่นะ
ยังมีนัก ใช่ก็มีคนขึ้นมาเรื่อยๆ
คนขึ้นมาเรื่อยๆ
ตอนนี้มีควันออกปากละ
แต่ ไม่มีควันออกปาก
เพราะว่าแดดออกละ
มีไหม ไม่มีละหมดละ
ไป
หมดควันละ จ้ะเดี๋ยวเราก็จะไปกันก่อนละมีอะไรจะเสริมอีก ข้อมูลเรา มาก็ถ้ามาตอนเช้าๆก็มาเอาคิวก่อน
ใช่อย่าเพิ่งเตะๆมาเอาคิวก่อน
อย่าเพิ่งติดเตะก่อนมาเอาคิวก่อนแล้วค่อยไปถ่ายรูปอะไรเดี๋ยวรอเรียกคิว
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนาะถ้าตั้งแต่ช่วงเนี้ยไปอ่ะแต่ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์คนก็ไม่น่าจะเยอะแบบนี้
จ้ะ จ้ะ
นอกจากว่าวันหยุดยาว
จ้ะประมาณนี้
แล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมไม้ค้ำยัน
ไม้ค้ำยัน
ห้ามลืม
เอาไปเถอะ
เอาไปเถอะ
มันไม่ได้หนัก <laughs> เอาไปเถอะจ้ะ
เพราะว่าถ้าไม่มีค้ำขาขึ้น คือไม่ไหวนะ
เป็นไง นี่
ขึ้นลำบากเหมือนกันนะ
มันก็ลง จ้ะขึ้นลำบากต้องใช้ไม้ค้ำยัน
ขาลงก็เอาไม้อะค้ำไว้ไม่ให้เราลงก่อน ไม่งั้นพุ่ง
จ้ะ
ไป
ไปคลิปนี้เราไปก่อนแล้วค่ะ
ค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งตรงนี้นะคะ
ไป บ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะไปเก็บเต็นท์กันบ๊ายบาย